EP 3ของป่า ไม่ได้ ก็ได้ประมาณหลายต้นอยู่ พี่โฟร์ก็ปลูกอีลอกประมาณ กี่ต้นนะ8 5อะไร บ่ได้มาเบิง ปลูกไม่ใช่ปลูกประมาณ10กว่าต้นนี่แหละ90ต้นนี่แหละ10กว่าต้น จะเดินไกลทำไมกระถิน อีลอกแดง เออยาบาโตลาย บ่เห็นกระบอกโลด วันเสาร์พี่โฟร์ก็จะมาอัดคลิปอะไรแบบนี้นะ โอ้ เปลี่ยนตัวคนมาหลาย พี่โฟร์เห็นละ เขาอยู่ใส่ละซู แน่ซี่ละซี่ละ กูเห็นแล้วนะ ถ้าเราทำอะไรผิด เราก็ขออภัยด้วย เพราะว่าเราไม่รู้เรื่อง เจออีกแล้ว พี่โฟร์ไม่ได้ถือนะ แต่ว่าพี่โฟร์เจอหลายต้นอยู่ คือพวกนี้มันแบบ มันเที่ยวมันแอวมา โอ้ย บ้าน ภาษาอีสานเขาเรียกว่ามัน แอวมาก็คือมัน อะไรมันอ้อนมา มันอ้อนมามัน แอวมามันเฉียวมานะ พี่โฟร์ก็เลยพา ก็เลยจัดหนักเลยเพราะว่า มานี่ก็ต้องเจอต้นใหญ่แน่นอน 100% ที่คาดไว้ไม่มีผิดก็มีต้นใหญ่มา ใช่แล้ว
นี่นะคะขนาดเราไม่ทันได้ไปป่าทางดำ
ได้เยอะไหม เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะทำเกี่ยวกับแย้ เพราะว่าเคยไล่แย้มาก่อน ก็มีจะไล่แย้ก่อนอีปู เป็นวิถีอีสานของเรานะ ตะกี้พี่โฟนก็ไม่รู้จะอีลอกหรอก พอต่อมาก็ เริ่ม รู้จัก ยายพาเข้าป่าอะไรแบบนี้นะ พวกเด็กๆพวกนี้ก็พาเข้าป่าแหละไม่งั้นเราไม่รู้หรอก มาครั้งแรก แล้วก็จะเก็บไปเรื่อยๆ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 นะ โอเค สวัสดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ